นายเลอศักดิ์รัชนาการ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต1ผู้อำนวยการเขตตรวจราชการที่ 5 ขออนุญาตเป็นตัวแทนของเขตตรวจราชการที่ 5 นำเสนอ Best Practice ของเขตตรวจราชการที่ 5 ซึ่งวันนี้นำเสนอในการขับเคลื่อนนโยบายข้อที่ 9 ในเรื่องของการ สร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ภายใต้การขับเคลื่อนจุดเน้น OBEC Zero Dropout ก่อนที่จะนำเสนอการขับเคลื่อนนโยบายและจุดเน้น ขออนุญาตที่จะ ให้ทุกท่านได้ทราบ ข้อมูลพื้นฐาน ซึ่งเป็นข้อมูลสารสนเทศ ของเขต ตรวจราชการที่ 5 เขตตรวจราชการที่ 5 ของเรา เป็นพื้นที่ทางภาคใต้ ฝั่งอ่าวไทย ซึ่งมีทั้งหมด 5 จังหวัด ได้แก่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพัทลุงและจังหวัดสงขลา ซึ่งมีทั้งหมด 18 เขตพื้นที่ แบ่งเป็นเขตประถมศึกษา 14 เขต และเขตมัธยมศึกษา 4 เขต ในเขตนี้ผมมีความโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้อยู่ในพื้นที่ ที่มีผอเขตเป็นสุภาพสตรีจำนวน 6 คน ซึ่งโอเบกโพลได้สำรวจแล้วว่าทั้ง 6 คนนี้อยู่ในกลุ่มของผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สวยที่สุดในประเทศไทยครับ ขออนุญาตแนะนำถ้าผมพูดแล้วทุกคนอาจจะไม่เชื่อ ขออนุญาตแนะนำแล้วก็ยืนโชว์ตัวหน่อยครับไล่ตั้งแต่จังหวัดเหนือสุดเลยครับท่านจิรฉัตรชัยสกุล ท่านดร.สุชาดาลิ่มสวัสดิ์ ช่วยกันทำมาหากินหน่อยครับ <laughs> ท่านปวิชยาสินน้อย โอ้ คนที่สี่ท่านดร.วณิษฐาคำยศพัทลุง2คนที่ห้าท่านดร.กฤษลดาสสิธนาดุลจากสพม.สงขลาสตูลและสุดท้ายท่านขอบขวัญแดงบำรุงครับ ไม่อยู่เลยไม่ช่วยทำมาหากินเลย ผ่านไปกี่นาทีแล้วบอกด้วยนะ สำหรับการขับเคลื่อน นโยบาย ในเรื่องของการสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาภายใต้จุดเน้น การขับเคลื่อน OBEC Zero Dropout พาการเรียนไปให้น้อง นำการเรียนไปให้น้องพาน้องกลับมาเรียน ในเขตตรวจราชการที่ 5 เรา นะครับมีนักเรียนทั้งสิ้น 512,393 คนนะครับมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 64,815 คน ในส่วนของการขับเคลื่อนนโยบายนะครับเรามีแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายภายใต้หลักคิด2 ต่อ 2 ท 2 ต่อก็คือ ทำติดตาม ต่อเนื่อง2 ทก็คือ ทั่วถึง ทุกพื้นที่ นะครับในการขับเคลื่อนด้วยหลักคิด2 ต่อ 2 ท เราดำเนินการโดยการ ดำเนินการให้แต่ละเขต ขับเคลื่อนดังต่อไปนี้นะครับ 1ก็คือ การให้แต่ละเขตจัดการศึกษา ด้วยหลักคิดที่ยืดหยุ่น ทั้งการศึกษาในระบบ นอกระบบและตามอัธยาศัย ให้ทุกเขตพื้นที่เฝ้าระวังช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเด็กพื้นที่ไร้สัญชาติได้เข้าเรียน ให้เขตพื้นที่ทุกเขตนะครับได้ ให้เด็กที่ เป็นเด็กพิเศษเด็กพิการ หรือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษได้เข้าเรียนอย่างทั่วถึงทุกคน และสุดท้ายในเรื่องของการประสานงานให้หน่วยงานต่างๆได้ร่วมมือกันจัดการศึกษาทั้งการจัดการศึกษาโดยครอบครัวการศึกษาโดยสถานประกอบการหรือการจัดการศึกษาโดยชุมชนเป็นต้น ซึ่งจากการดำเนินการดังกล่าวนะครับทุกเขตก็ได้ดำเนินการในเรื่องของ การติดตามเด็กออกกลางคันในเขตตรวจราชการที่ 5 พบว่าทุกเขตได้ดำเนินการครบทั้ง 100% นะครับสามารถติดตามนักเรียนกลับมาเข้าเรียนได้ 583 คนโดยแบ่งเป็นการติดตามให้กลับมาเรียนในระบบโมบายสกูล 6 คน ดำเนินการให้กลับมาเรียนด้วยการเรียนโดยตนเองหรือการพบกลุ่มจำนวน 54 คน นะครับดำเนินการให้เด็กกลับมาเรียนตามอัธยาศัยหรือตามวิถีชีวิต 93 คน ดำเนินการด้วยระบบการแก้ศูนย์แก้รอและมศหรือการศึกษาที่ยืดหยุ่นจำนวน 215 คน ดำเนินการโดยการ เรียนโดยระบบฮอแนนนำหนังสือไปให้นักเรียนที่บ้านจำนวน 183 คน และดำเนินการด้วยรูปแบบอื่นๆเช่นส่งเสริมให้เข้าเรียน ในศูนย์การเรียนรู้ของสกร จำนวน 16 คนนะครับและในส่วนของการดำเนินการติดตามเด็กตกหล่นที่ไม่ได้เข้าเรียนร้อยละ 98.5% ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก็อันดับแรกขอชื่นชมในน้ำเสียงนะครับ มีน้ำเสียงที่ไพเราะมากเลยนะครับผม นะก็เป็นการนำเสนอนะครับก็ มีการสนองนโยบายนะครับเรื่องของ Zero Drop Out นะครับก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือมีการนำเสนอ ผลการดำเนินงานนะครับอย่างชัดเจนนะครับแล้วมีรูปแบบวิธีการต่างๆซึ่งการนำเสนอตรงนี้นะครับมันสามารถต่อยอดไปถึงปีการศึกษาต่อไปนะครับถ้าเกิดว่ามีเด็กที่หลุดออกจากระบบเนี่ยเราก็มีช่องทางให้เขาได้เข้าถึงการศึกษาได้เป็นอย่างดีนะครับก็ขอชื่นชมมากครับผมขอบคุณมากครับผม
ครับ